จนกระทั่งวันที่หมอมองแล้วว่าแกพร้อมที่สุดแล้วเช็คผลเลือดทุกอย่างเช็คความแข็งแรงของแกนะคะ ถามว่าพร้อมที่สุดแปลว่าปลอดภัยที่สุดหรือเปล่าหมอก็ต้องคุยกับครอบครัวคุยกับคุณแม่ครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่ได้แปลว่าหมอหย่าท่อแกสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าโอเคเราตัดสินใจร่วมกันแล้วว่ามันคือวันที่พร้อมที่สุดสำหรับทุกคนแล้วเราก็เอาท่อออกในวันนั้นนะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะแพทย์หญิงนิษฐาอาริมิตรนะคะวันนี้ก็จะมาแชร์เคสที่ประทับใจ เนาะ ก็เป็น เคสที่หมอรับมาจาก ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งนะคะเป็นเคสผู้ป่วยหญิงอายุประมาณสักแปดสิบปีได้แล้ว เอ่อ ตัวของคนไข้บอกขออนุญาตเรียกเป็นคุณแม่เนาะตัวของคุณแม่เนี่ยนะคะเขาป่วยเป็นโรค โพรงน้ำในสมองคือมีน้ำในโพรงสมองเยอะนะคะต้องใส่สายระบายนะคะ เขาเข้าสู่การผ่าตัดตอนแรกตั้งแต่ประมาณสัก สามสี่ เดือนก่อนที่จะพบหมอนะคะเพราะว่าไปรีไวซ์ก็คือไปปรับสายชั้นตรงนี้แหละสายระบายระบายโพรงน้ำนี่แหละนะคะพอหลังจากปรับแล้วเนี่ยตอนนั้นคุณหมอทางศัลยกรรมก็บอกว่าหลังจากปรับแล้วคนไข้น่าจะกลับมาช่วยเหลือตัวเองได้นะคะต้องบอกก่อนว่าโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ทำให้คนไข้เขาเดินลำบากนะคะมีอาการเดินไม่คล่องจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในจุดที่ต้องพึ่งพารถเข็นตลอดนะคะ คุณแม่เนี่ยเป็นเภสัชกรมาก่อนนะคะเป็นระดับบริหารและเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะรู้สึกเหมือนกับว่าการติดติดกับรถเข็นเนี่ยเป็นการที่ทำให้คุณภาพชีวิตท่านแย่มากนะคะท่านชอบช่วยเหลือตัวเองเป็นคนที่แอคทีฟมากก่อนที่จะล้มป่วยนะคะดังนั้นเรื่องโพรงน้ำในสมองเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ จำกัดการเคลื่อนไหวของท่านท่านก็รู้สึกว่าโอเคฉันจะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อแก้แก้ไขสายตรงนี้นะเพื่อที่วันหนึ่งฉันจะกลับมาได้เดินได้ใหม่นะคะแต่หลังจากเข้ารับการผ่าตัดผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแม่ต้องการค่ะ นะคะก็มีการติดเชื้อในปอดเกิดขึ้นนะคะมีภาวะเกลือแร่ผิดปกติหลายอย่างนะคะคุณแม่ใส่ท่อเอาท่อออกอยู่หลายครั้งหลังผ่าตัดนะคะสรุปแล้วประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆที่คุณแม่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะหลังจากนั้นคุณแม่กลับบ้านได้แค่ สองสาม วันค่ะคุณแม่ก็มีอาการเสมหะอุดตันใหม่จนกระทั่งต้องกลับเข้าไปสู่ในห้อง ไอ ซี ยู ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ญาติเริ่มเห็นแล้วครอบครัวเริ่มเห็นแล้วตัวคุณแม่เริ่มเห็นแล้วว่าสภาวะร่างกายเหล่านี้มันยากต่อการที่จะฟื้นฟูให้กลับมาเดินเหินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะตัวคุณหมอทางทีมแพทย์ก็มองว่าลักษณะการหายใจแบบนี้เนี่ยมันไม่ไหวแล้วคุณแม่ไม่สามารถขับเสมหะออกได้ด้วยตัวเองไม่สามารถประคองตัวเองให้นั่งได้อีกแล้วเพราะว่าณจุดที่คุณแม่เข้าผ่าตัดก็ถดถอยระดับหนึ่งแล้วพอผ่าตัดไปเกิดการติดเชื้อมากมายก็ยิ่งถดถอยไปใหญ่จนถึงจุดที่ยากที่จะฟื้นฟูให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ ตัวคุณแม่เองเขาบอกชัดเจนค่ะว่าเขาไม่เจาะคอ แต่คุณหมอก็บอกว่า ไม่สามารถอยู่ได้นะถ้าไม่เจาะคอคุณแม่ก็จะมีปัญหาน้ำลายมีปัญหาเสมหะนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็จะสำลักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ญาติถึงจุดที่ไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะเลือกทางไหนดีนะคะทางหนึ่งก็บอกว่าต้องเจาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาท่อออกให้นะคะอีกทางหนึ่งก็บอกว่า คุณแม่ไม่ยอมเจาะหัวเด็ดตีนขาดยังไงปล่อยฉันตายฉันไม่ยอมเจาะนะคะญาติเลยถือเอกสารทั้งหมดมาปรึกษาหมอนะคะ ซึ่งช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยหมอยังไม่ได้เจอคนไข้เองแต่หมอ ทำความรู้จักคนไข้ผ่านสายตาของลูกๆทั้งสามคนนะคะ นะก็มีการเล่าให้ฟังหมอก็เห็นตัวตนคนไข้นะคะเห็นความต้องการของลูกที่อยากจะดูแลให้คุณแม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงเวลาท้ายของท่านนะคะ ตอนนั้นหมอรับคนไข้มาทั้งที่คนไข้มีท่อช่วยหายใจอยู่นะคะแล้วก็กำลังใช้เครื่องช่วยหายใจใน setting ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นก็ยังมีปอดอักเสบอยู่ค่ะ หลังจากที่มาถึงที่คูนนะคะเราก็มีการดูแลนะมีการค่อยๆลดเครื่องช่วยหายใจนะคะ หมอได้คุยกับตัวคนไข้แล้วว่าเราไม่เจาะคอและหมอก็จะไม่เจาะคอให้เขานะคะแต่เราจะพยายามเอาท่อช่วยหายใจอันนี้ออกให้คุณแม่ให้ได้นะคะ จริงๆการพูดคุยกับคุณแม่เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเราจะต้องคอยใบ้คำกอไก่ขอไข่ขอขอคอควายงองูอะไรอย่างนี้นะผสมกับตัวสะกดนะคะคุณแม่ก็คอยใบ้คำกันเนาะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการสื่อสารนะคะครั้งนึงอาจจะใช้เวลานานนะแต่ว่าหมอคิดว่าแต่ละครั้งที่เราคุยกันเนี่ยก็ได้ใจความที่ครบถ้วนนะคะ ก็สรุปได้ว่าไม่เจาะคอแน่ๆนะคะแล้วเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณแม่เอาท่อครั้งนี้ออกให้ได้นะคะและจะทำทุกๆอย่างเท่าที่เราทำได้เท่าที่มีการรักษาอยู่บนโลกนี้เพื่อป้องกันไม่ให้คุณแม่ใส่ท่อกลับเข้าไปใหม่ นะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าหมอไม่สามารถ ประคองให้คุณแม่อยู่ได้แบบไม่มีท่อ นะคะ คุณแม่ยอมรับการจากไปแบบไม่มีท่อช่วยหายใจ นะหลังจากที่เราสื่อสารสิ่งนี้กันคุณแม่เข้าใจค่ะ หมอใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะจริงๆหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งสัปดาห์ที่ smooth ทุกวันนะคะมีอยู่วันหนึ่งเกิดเสมหะอุดตันท่อมันตันขึ้นมาคุณแม่หายใจไม่ออกเฉียบพลันนะคะวันนั้นหมอจำเป็นจะต้องเอาท่อเก่าออกให้คุณแม่แล้วก็ใส่ท่อใหม่ให้คุณแม่ก่อนนะคะเพราะว่าวันนั้นคือวันที่คุณแม่ไม่ได้พร้อมที่จะเอาท่อช่วยหายใจออก ดังนั้นเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีท่อวันนั้นแม่ไปต่อไม่ได้แน่ๆแต่หมอยังมองว่าอ่ะถ้าเราใส่ท่อใหม่ให้แกแล้วค่อยๆลดเครื่องช่วยหายใจลงฟื้นฟูร่างกายแกในช่วงเวลาที่เรามีอยู่นะคะคุณแม่มีโอกาสที่จะหายใจได้โดยที่ไม่มีท่อเนาะวันนั้นก็เลยใส่ท่อใหม่ให้แกนะคะแล้วก็ประคองแกต่อไปในระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์อย่างที่ว่า นะคะช่วงนั้นเราให้สารอาหารเพิ่มขึ้นเราแก้ไขเกลือแร่ต่างๆให้สมดุลสารน้ำให้มันโอเคให้พยายามให้น้ำลายให้เสมหะแกลดน้อยที่สุดนะคะ จนกระทั่งวันที่หมอมองแล้วว่าแกพร้อมที่สุดแล้วเช็คผลเลือดทุกอย่างเช็คความแข็งแรงของแกนะคะ ถามว่าพร้อมที่สุดแปลว่าปลอดภัยที่สุดหรือเปล่าหมอก็ต้องคุยกับครอบครัวคุยกับคุณแม่ครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่ได้แปลว่าหมอหย่าท่อแกสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าโอเคเราตัดสินใจร่วมกันแล้วว่ามันคือวันที่พร้อมที่สุดสำหรับทุกคนแล้วเราก็เอาท่อออกในวันนั้นนะคะหลังจากเอาท่อออกแล้วก็ มีใช้หน้ากากสลับกับตัวออกซิเจนแรงไหลสูงหรือเรียกว่า high flow นะคะแล้วก็มีให้ยาลดน้ำลายลดเสมหะนะคะมีการทำกายภาพบำบัดร่วมด้วยนะคะ ผลเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นค่ะตอนนั้นนะก็คือคุณแม่สามารถเอาท่อช่วยหายใจออกได้นะคะคุณแม่กลับมาใช้ออกซิเจนแค่หนวดกุ้งและไม่กี่วันหลังจากนั้นคุณแม่ไม่ต้องใช้ออกซิเจนอีกเลยนะคะหายใจได้คุณแม่สามารถนั่งวีลแชร์ลงไปเที่ยวที่สวนได้นะคะได้มีโอกาส ทานบางอย่างถึงแม้จะกลืนได้ไม่ดีนะคะคำเล็กๆเนาะได้มีโอกาสยิ้มกับลูกหลานถ่ายรูปร่วมกันกับครอบครัวกับลูกหลานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่หมอรู้สึกว่าดีใจที่เราได้มีโอกาสดูแลเนาะไม่เราไม่ได้ล้ำเส้นความต้องการของคนไข้ขณะเดียวกันเราสามารถลดลด ลดการใช้อุปกรณ์พยุงชีพที่คนไข้ไม่ต้องการและทำให้เวลาตรงนี้เขามีความหมายได้นะคะคุณแม่ท่านนี้กลับบ้านนะคะกลับไปอยู่ที่บ้านได้เป็นเดือนๆหลายๆเดือนมีวันหนึ่งท่านมีกลับมาใหม่ครั้งหนึ่งนะคะด้วยเรื่องเสมหะที่อุดตันนะคะเราก็ทำการค่อยๆดูดเสมหะเคลียร์เสมหะให้ท่านได้ต้องบอกว่าอยู่ที่บ้านอาจจะเคลียร์ได้ระดับหนึ่งพออยู่ที่โรงพยาบาลเรามีบุคลากรทางการแพทย์เป็นเครื่องมือที่พร้อมกว่าแล้วก็เคลียร์ได้เพิ่มขึ้นนะคะคุณแม่ก็ใช้ high flow อยู่อีกสักระยะหนึ่งก็หย่าได้เหมือนกันหยุดการใช้ high flow แล้วก็กลับไปเป็นการหายใจแบบปกติได้นะคะแล้วก็กลับบ้านไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนวันนี้นะคะหมอทราบข่าวจากครอบครัวมาไม่นานว่าคุณแม่มีเสมหะอุดกันอุดตันอุดตันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีปอดอักเสบนะคะคุณแม่เข้าสู่การดูแลของอีกที่หนึ่งไปเนาะแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ก็ได้ออกเดินทางแล้วนะคะโดยที่ในช่วงท้ายของท่านไม่มีใครใส่ท่อกลับเข้าไปใหม่ให้กับท่านนะคะไม่มีใครพาท่านไปเจาะคอนะคะ และท่านก็ได้ดูแลอาการไม่สุขสบายต่างๆอย่างเต็มที่นะคะดังนั้นหมอคิดว่าเคสนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่หมอประทับใจมากๆที่ความรู้ความสามารถของเราเนี่ยสามารถ คืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเขาแม้จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่ากับทั้งตัวคนไข้และกับทั้งตัวครอบครัวค่ะ